ครับผม มื้อนี้ก็มาแบ่งกล้วยเอากล้วยไปส่งไปขายครับ ก็สิพามาเบิ่งผลผลิตครับผมน้ำหนักที่ชั่งเนาะครับเนาะ หวีนี่ก็จะน่าเป็นหวีที่ใหญ่ที่สุดครับ ก็เฉลี่ยก็4โล3โลกว่าครับหวีนี่ครับผม8โลครึ่งครับ โอ้โห ป๊าดโธ่ครับเบิ่งพี่น้อง8กิโลครับผม อาทิตย์นี้ออกอยู่5เครือครับ เอาไปส่งเขาก็ถือว่า ได้ราคาที่ถูกใจอยู่ครับ นี่ โอ้โห เอาหวีนั่นลงไหม
มีใส่นี่บ่
เอาหวีนั่นออกมาก่อนเอาวางลงก่อนก็ได้
หนักมากเลย
จับปลายมันติล่ะจับขวดเออจั่งซั้นล่ะฮะเบาเนาะครับเนาะเบิ่งโอ้โห อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาหวีนี่ครับลงสั่งอ่ะ
มีไหนนี่บ่ อันนี้เด้ออันนี้บ่
หวีได้ก็ได้ ครับผม
อันนี้นะ
เบาๆเด้อ ค่อยๆจับโอ้โห อ้าวครับผม
อันนี้ 5โล
5 โลเกือบ6โลครับอ่ะเอาถือขึ้นเบิ่งยกขึ้นเบิ่งสิให้เบิ่งครับคนกับหวีกล้วยนี่ จะได้บ่
ชื่อ
อันนี้ครับผม โอ้โห อ่ะเอาวางสวยงามครับใหญ่แฮงครับผม8โล
สวยงามอีหลี
อ่ะ ใหญ่มาทับกันอ่ะถือกล่องให้นะ
ใช่ผมเกินหยุดไปแล้วยัง
บ่ได้หยุดอ่ะหันมานี่ ครับเมื่อเราตัดกล้วย ตั้งจั่งซี้ติล่ะ เมื่อเราตัดกล้วยเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องล้างทำความสะอาดเนาะครับเนาะก่อนสิส่งลูกค้า ครับ นี่ครับ ข้างควงติล่ะครับ ตัวนี้4โล8เกือบ5กิโล
สวยงามมาก
นี่ครับ นี่นะ มาเบิ่งตัวนี้จักกิโล
เกือบ7 โลนะคะ
โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ใส่บิ๊กจัมโบ้ครับถือว่าสุดยอดใส่นี่ โอ้ นี่ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ น้ำถึงปุ๋ยถึงการดูแลรักษาได้ครับ รับประกันว่าใหญ่ครับผม อันนี้เป็นสายพันธุ์พายางครับผม อันนี้เป็นหวีสุดท้ายครับหวีสุดท้ายเนาะนับจากข้างบนลงมาข้างล่างครับผมมาเบิ่งหวีสุดท้ายน้ำหนักเท่าไหร่ครับ3 กิโลครึ่ง นี่ครับเป็นหวีสุดท้าย โอเคครับผม
หวีสุดเครือ
ถือว่าสุดยอดเนาะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว สิไปเบิ่งหวีต่อไปเนาะครับเนาะอีก3เครือครับ โอเคครับผม ครับผมหลังจากที่เราตัดกล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแยกหวีแยกเครือ มันก็สิประมาณนี้ครับผม
คอยว่าก็เปิดประตูมายังแต่ก็ว่าสิเก็บเสื้อผ้า
เบิ่งครับ หวีน้ำหนักที่หลายที่สุดคือ8 โล 2ครับผม
บ่มี8 โลครึ่ง
บ่ถึงมี8 โล 2นี่ครับ อันนี้สิแยกบ่มไว้เจ้าของครับตัวนี้สิไปส่ง เพิ่น ครับผม อ่ะเดี๋ยวคันเว้าซื่อๆเดี๋ยวสิบ่เห็นครับเดี๋ยวผมสิ สั่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้ถ่ายกล้อง เห็นบ่ล่ะ มา
ได้6 กิโล 8 ขีด
6 กิโล 8เนาะครับเนาะ6 กิโล 8กิโล 8เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ กิโล 8นี่ เข้ามาใกล้ๆ กล้วย สองหน่วยนี้มันขาดออกจากนี้นะครับนี่กับอยู่นี่หวีหนึ่งเนี่ยมาเบิ่งห้อยมันก็ได้อ่ะนี่เข้ามาเบิ่งห้อยมัน นี่นะครับนี่เป็นกล้วยที่ผมตัดออกนี่ห้อยหนึ่งอยู่นี่แล้วก็อันนี้ครับอีกห้อยหนึ่งอยู่นี่นี่ครับหน่วยมันอยู่จังซี่ อีกลูกหนึ่งมันอยู่จังซี่แต่มันแตกผมตัดออกนะ อันได้ใส่เบิ่งครับว่ากล้วย เครือนี่ หวีนี่ จากกิโล
กล้วย
นี่ครับ กล้วยหวีนี่8 กิโลครับ8 โล 2 8 โลเท่าไหร่8 โล 4พุ่น8 โล 3นี่ครับ
หวีใหญ่
สุดยอดครับนี่ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองสายพันธุ์ ทาย่างราชบุรีครับ นำเสนอครับ ดูแลถึง ปุ๋ยถึงน้ำถึงเฮาสามารถเฮ็ดให้หน่วยเพิ่นใหญ่ได้ปานนี้ครับ8 โลครับหวีนี่ครับ ผมก็บ่รู้ว่าสิมีคนเฮ็ดทางภาคอีสานเฮ็ดได้หลายส่ำผมบ่เนาะครับเนาะ มันขาดออกได้ครับนี่ อันนี้คือว่าบ่ได้โกหกบ่ได้ว่ามาเสริมครับถึงว่าเสริมมันจะขีดนี่ ตัวนี้ให้เบิ่ง
2 โล 6 ขีด
นะ6 ขีดครับ2หน่วย ก็ถือว่า ใหญ่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นกล้วยชุดที่2ของ สวนคิมถิ่นอีสานครับที่สิออกสู่ตลาดครับผม จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คิมถิ่นอีสานหน่อยเนาะครับเนาะเรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับ เป็นกำลังใจกันต่อไปครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ